สวัสดีค่ะ WASSADU MOBILE TV กับวอสซ่าและมิวทิพาพันธ์ ครั้งนี้เราเดินทางมากันที่ khaoyai จุดที่อากาศดีมากแห่งหนึ่งของเมืองไทยเราค่ะ วันนี้มิวมีนัดกับแขกรับเชิญที่เป็นทั้งสถาปนิกผู้ออกแบบ และเจ้าของ The Cotswold Khao Yai แห่งนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับเขากันเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่บ้านตัวอย่างของ The Cotswold Khao Yai แล้วนะคะ สวยงามมากค่ะ คุณปั๊บคะไม่ทราบว่าคุณปั๊บได้
ค่ะ
inspiration หรือแรงบันดาลใจในการออกแบบบ้านจากอะไรคะ
ค่ะก็คือเริ่มจากชื่อของโครงการนะคะ The Cotswold Khao Yai Cotswold เนี่ยก็คือเป็นหมู่บ้านชนบทในอังกฤษนะนะคะ อยู่ในแคว้นเอ่อออกซฟอร์ดเชียร์กับโกลสเตอร์เชียร์นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งในแคว้นพวกนี้เนี่ยก็จะมีเป็นเมืองอีกประมาณเป็นสิบเมืองอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีลักษณะสถาปัตยกรรมเอ่อพื้นถิ่น vernacular architecture นะคะ
ค่ะ อืม
ของของอังกฤษ
ค่ะ
ซึ่งในแคว้นพวกนี้เนี่ยเขาก็จะมี character ในการออกแบบบ้านเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นบ้านที่สร้างจากหินนะคะเป็นหินแม่น้ำซึ่งจะมีอยู่ในแคว้นนี้เท่านั้น
ค่ะ
เขาก็จะเรียกว่าเป็นหินหินทรายสีน้ำผึ้งอะค่ะ
อื ม ค่ะ
นะคะ
จากที่เราได้ฟังคุณปั๊บไปแล้วนะคะเราอาจจะมองเห็นภาพยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ถึงความสวยงามและ luxury ของสถานที่แห่งนี้นะคะงั้นขออนุญาตให้คุณปั๊บพาเข้าไปชมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ
ก็ลักษณะในการออกแบบภายในอะนะคะ เราก็ต้องการให้ยังได้กลิ่นอายของเอ่อ English Cottage อยู่ ฉะนั้นเนี่ยโทนสีที่ใช้หรือการตกแต่งต่างๆเนี่ยก็จะเป็นโทนสี
ค่ะ
earth tone สีครีม เพื่อให้รู้สึกอบอุ่นแล้วก็อยู่สบาย
อืม ค่ะ อืม
นะคะการตกแต่งก็โทนสีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เลือกให้เข้ากับบรรยากาศของชนบทของอังกฤษให้ได้มากที่สุดนะคะ เช่นการใช้ไม้โทนสีอะไรต่างๆนะคะ
และนี่คุณปั๊บมีเกณฑ์ในการเลือกวัสดุในการออกแบบ design ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยที่เราเลือกใช้ Product ตัวนี้นะคะ เพราะว่าความพรีเมียมของ Product พูดถึง Quality เนี่ยก็คือจะต้องเป็นแบบเป็น Top Quality นะคะ
อืม
อย่างถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยว่าตัว Cedar Shake เนี้ยจะเบากว่าแบบกระเบื้องทั่วๆไป ทำให้แบบเรื่องของการติดตั้งเนี่ยความปลอดภัยอะไรด้วยสำหรับช่างของของทีมของป๊อปเองเนี่ยก็ก็มีส่วนสำคัญใช่ไหมคะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างนึงก็คือเขาจะมีเป็นระบบของตัวเองเป็นระบบไอ้ interlock system นะคะ ซึ่งก็คือ ป้องกันในพวกเรื่องการรั่วซึมอะไรเงี้ยค่ะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดมากคือเราไม่ต้องใช้ตัว subroof แผ่นรองใต้หลังคานะคะ ซึ่งก็เหมือนกันทำให้เราคุม budget ในในการทำงานได้ แล้วเราก็แน่ใจว่าเออ การรั่วซึมเนี่ยก็คือจะไม่มี ถือว่าเป็นเป็น product ที่ ครบเครื่องอะค่ะ ก็อีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเป็นในเรื่องของความที่ว่าเป็นวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
อืม
ก็ถ้าเกิดหลายๆโครงการเนี่ย เวลาเราเลือกใช้คิดจะเลือกใช้วัสดุอะไรเนี่ยก็ควรจะคำนึงถึงตรงนี้ให้มากค่ะใช่ค่ะ
ถึงจุดนี้ด้วยรักโลกกันเนาะ
ค่ะ <laughs> ที่เราเลือกใช้ product ตัวนี้นะคะ เพราะว่า ไม่ผุกร่อนนะคะ ปลวกไม่ปลวกไม่กินนะคะตัวกระเบื้องเนี่ยก็คือเบา
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็คือทำให้ประหยัดทั้งเงินแล้วก็ประหยัดทั้งเวลานะคะ
อือหือ
ก็ถือถือว่าเป็นเป็น product ที่ ครบเครื่องอะค่ะ